สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่NATOMZ Channel กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้NATOMZพามาอยู่กับเกมแนวตะลุยด่านยิงซอมบี้นะครับ ใครหาเกมแนวแนวไล่ยิงซอมบี้มันๆ วันนี้NATOMZจัดมาให้เลย ห้า เกม มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันครับผม จับอาวุธขึ้นมา และรวบรวมความกล้า เพื่อออกไปตะลุยกำจัดซอมบี้กันกันกัน <laughs> ดูยิ่งใหญ่ไหม เกมยิงซอมบี้เกมนี้นะครับ เป็นเกมที่มีภาพสวยสมจริง อาวุธหลากหลาย แอคชั่นมันๆ แบบยิงทีเลือดสาดหัวขาดกระเด็นกันเลยทีเดียวนะครับผม เกมนี้ชื่อว่า Left to Survive นะครับ หรือว่าชื่อภาษาไทยผู้รอดชีวิต เป็นเกมที่NATOMZแนะนำให้ลองไปโหลดกันมาเล่นนะครับ เกมนี้ไม่ใช่แค่เพียงการตะลุยด่านไล่ฆ่าซอมบี้นะครับ แต่ก็ยังมีการสร้างฐานเก็บเกี่ยวทรัพยากรต่างๆนะครับ มีการอัปเกรดอาวุธ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มีโหมด พี วี พี แบบ สอง วี เอส สอง ด้วยเนาะ ให้ลองฝีมือแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้ลองเล่นกับผู้เล่นจริงๆอ่ะ แบบออนไลน์นะครับ แล้วก็ยังมีการ เขาบอกว่าไงนะ ไล่ ไม่ใช่ไล่ดิ ขึ้น ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปบุกฐานคนอื่นอ่ะ แบบออนไลน์ เหมือนแบบการไปแย่งชิงทรัพยากรของคนอื่นมาอะไรประมาณนี้ครับ โหมดก็จะมีให้เล่นอยู่หลากหลายโหมดอยู่เหมือนกันเนาะ ไปลองโหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับ เกมนี้ชื่อว่า Left to Survive นะครับ หรือผู้รอดชีวิต Zombie Frontier สาม เกมเดินหน้ายิงซอมบี้แบบ เอฟ พี เอส นะครับ หรือว่ามุมมองบุคคลที่หนึ่งเนาะ สุดมันที่NATOMZอยากแนะนำให้ลองไปโหลดมาเล่นกันดูนะครับ เกมให้เราสวมบทบาทเป็นผู้รอดชีวิตที่ต้องคอยตะลุยกำจัดฝูงซอมบี้เนาะในแต่ละด่านแต่ละด่านเพื่อให้มันผ่านภารกิจที่เกมเขากำหนดมาครับ ตัวเกมอ่ะมีโหมดเนื้อเรื่องให้เราได้เล่นกันกว่าร้อยด่านเลยทีเดียว แบบว่าเล่นกันจนเบื่อเลยแหละ กว่าจะผ่านได้ทุกๆด่านเนี่ย อาวุธในเกมอ่ะก็มีหลากหลายให้เราเลือกหยิบมาใช้งานนะครับ แล้วก็ยังสามารถอัปเกรดอาวุธเหล่านั้นอ่ะให้แรงขึ้นได้อีกด้วยนะครับ ถ้าใครบอกว่าเล่นโหมดเนื้อเรื่องแล้วยังไม่สะใจพอก็ตัวเกมก็ยังมี ดี แอล ซี นะ เพิ่มมาให้อีกด้วยนะครับ สุดจริงๆ เกมนี้ Zombie Frontier สาม ไปลองโหลดกันมาเลยครับผม มาเกมต่อมากันเลยนะครับ Zombie Survival เกมนี้มีจุดเด่นที่สำคัญเลยคือสามารถเล่นแบบออฟไลน์ได้ หรือเล่นแบบไม่ใช้เน็ตได้นั่นเองนะครับผม เกมนี้มีอาวุธให้เราไล่ยิงไล่ฆ่าซอมบี้กว่า ห้าสิบ แบบกันเลยทีเดียว คือแบบ ได้สะใจกันแบบรัวๆเลยก็ว่าได้นะครับ เกมอ่ะให้เราอ่ะเดินหน้ายิงซอมบี้เพื่อผ่านด่านต่างๆไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เมื่อผ่านในแต่ละด่านอ่ะ ก็จะได้ทรัพยากรมาอัปเกรดอาวุธอีกด้วยนะครับ นอกเหนือจากการตะลุยด่านแล้วก็ยังมีการ มีโหมดสร้างฐานทัพให้เราได้สร้างนู่นสร้างนี่เพื่อเป็นที่หลบภัยแล้วก็ ผลิตทรัพยากรต่างๆมาอัปเกรดตัวเราอัปเกรดอาวุธอีกอีกด้วยนะครับ ตัวเกมนี้มีภาษาไทยให้เราได้เสพเนื้อเรื่องแบบเข้าใจง่ายๆอีกด้วยเนาะ ใคร อยากมันอยากสะใจอยากยิงซอมบี้แบบ โอ้โหแบบเลือดสาดเลือดกระเด็นก็ไปโหลดกันมาเลยครับเกมนี้ Zombie Survival ใครหาเกมแนวแนว Defense หรือ เกมแนวตั้งรับซอมบี้ที่จะเข้ามาฆ่าเรานะครับ แนะนำเกมนี้เลย Last Hope Zombie Sniper เกมนี้แม้ภาพจะไม่สวยงามตระการตาแบบเกมอื่นๆนะครับ แต่NATOMZการันตีความตื่นเต้นสมกับเป็นเกมเอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้เลยล่ะ เกมนี้ให้เราเป็นมือสังหารฝูงซอมบี้ด้วยอาวุธปืนที่ติดลำกล้องเนาะหรือที่เราเรียกกันว่าปืนสไนเปอร์นั่นแหละครับผม ฝูงซอมบี้อ่ะจะเดินเข้ามามุ่งหน้าเข้ามาหาเราแบบไม่หยุดหย่อนเลย เราต้องเล็ง ยิงซอมบี้พวกนั้นอ่ะให้หมดก่อนที่มันจะเข้ามาถึงตัวเราได้นะครับ อาวุธในเกมเนี้ยแม้จะมีไม่หลากหลายมากเนาะแต่ก็ไม่ใช่สาระสำคัญขนาดนั้นอ่ะเพราะเกมเขาทดแทนสิ่งเหล่านั้นอ่ะด้วยความตื่นเต้นมาให้เราแล้วแหละ อ้อและที่สำคัญนะครับ เกมเนี้ย สามารถเล่นแบบไม่ใช้เน็ตได้ด้วยเนาะ ก็คือแบบเล่นแบบออฟไลน์ได้นั่นแหละ ครับผม ลองโหลดกันมาเลย Last Hope Zombie Sniper ถ้าพูดถึงเกมแนวแนวเดินยิงซอมบี้แล้วไม่หยิบเกมนี้มาแนะนำก็คงจะไม่ได้นะครับ นั่นคือเกม Into the Dead สอง เกมระทึกขวัญกับฝูงซอมบี้นะครับ ที่มีให้เราเล่นกันไปแล้วหนึ่งภาค จนมาถึงภาคนี้ภาคที่สองกันแล้วนะครับ เกมนี้ก็ยังคงคุณภาพความสนุก แล้วก็เนื้อเรื่องที่ตื่นเต้นไว้อย่างสมบูรณ์นะครับผม เกมนี้ให้เราเดินเดินวิ่งวิ่งผ่านฝูงซอมบี้ไปข้างหน้าเรื่อยๆเนาะจนกว่าจะถึงจุดมุ่งหมายที่เขากำหนดไว้ถึงจะผ่านด่าน นั้นๆได้นะครับ โดยในระหว่างทางที่เราวิ่งผ่านจะมีฝูงซอมบี้คอยมาขวางทางเราอยู่เป็นระยะระยะนะครับ เราต้องยิงซอมบี้พวกนั้นให้ออกไปจากเส้นทางของเราเนาะไม่งั้นเราจะโดนไอ้เหล่าซอมบี้นั้นกัดเราเนาะ บรรยากาศในเกมเนี้ยถือว่าตื่นเต้นระทึกขวัญมากเลยทีเดียวเลยแหละ เพราะว่าฉากในเกมมันจะออกแบบมืดๆสลัวๆเหมือนแบบพระอาทิตย์จะตกดินไม่ตกดินแลอะไรประมาณเนี้ยมันทำให้ ดูตื่นเต้นระทึกขวัญแล้วก็ชวนขนลุกมากๆเลยนะครับ ถ้าใครอ่ะยังไม่เคยเล่นเกมซีรีส์นี้มาแนะนำอ่ะนะต้อมแนะนำให้ไปโหลดมาทั้งสองภาคเลยเนาะ จะได้ตื่นเต้นกันแบบยาวๆเลยนะครับ เกมนี้ชื่อว่า Into the Dead ทั้งหนึ่งและสองนะครับ ไปลองโหลดกันมาเลย